ครับกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอามีด ของหลวงพ่อรุ่งนะครับเนี่ย ที่เป็น ลายเล็บจิกนะครับ เนี่ยนะครับ พ่อรุ่งอันนี้หนักมากนะครับมีดเป็นเหล็กโบราณนะครับ นี่นะครับ อันนี้ได้มาจากคนกำแพงนะครับ คือบางบ้านนี่ เขาไม่ได้ ค้าขายวัตถุมงคลอะไรนะครับเป็นของเก็บในบ้านเขาอะไรเงี้ยนะครับตั้งแต่รุ่น ปู่ย่าตายายเขานะครับ อันนี้ก็ วันนี้ก็จะเอาเล่มนี้มาให้ดูแหละครับเนี่ย จริงๆเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกลายเสมาชายธงนะหลวงพ่อเดิมก็มีนะครับลายลักษณะเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นสามร่องเลือดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็ มีการตอกบ้างนะครับเนี่ย นี่นะครับ เป็นมีดพ่อรุ่งนะครับเนี่ย แล้วก็มีร่องรอยการใช้ด้วยนะครับใบมีดจะมีรอย ร่องรอยการใช้นะครับ อันนี้เป็นไม้นะครับ นี่นะครับ เป็นลายเสมาชายธงนะครับอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยนะครับ เล่มนี้นี่เป็นเหล็กโบราณแบบเล่มนี้เลยนะครับเนี่ย นี่ก็แต่คำว่านะโมพุทธยะนะครับ นะมะพะทะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับ ผมดูแล้วเป็นหลวงพ่อรุ่งนะครับแต่ก็ถามว่าหลวงพ่อเดิมมีไหมอย่างเงี้ยก็มีนะครับเล่มคลิปที่แล้วก็เอามาให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับเนี่ย นี่นะอันนี้ไม้ นี่เป็นฝักนะครับ ก็จริงๆมันก็ถอดได้นะครับ จะเป็นงาน ช่างพยุหะ <laughs> แถวโซนนั้นนะครับเนี่ย มีดช่างชาวบ้านอะไรเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นไม้นี่ก็ตัวร้านนี้จะเป็นหวายนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นมีดเปิดป่านะครับเนี่ยทรงอย่างเงี้ยนะครับ เหล็กแก่งนะครับ พวกเนี้ย เหล็กใช้งานได้จริงนะครับเนี่ย เป็นมีดที่เอาไว้เข้าป่าเข้าดงโดยเฉพาะนะครับเนี่ย ไม่ใช่มีดหมอแบบขนาดพกพานะ เป็นมีดแบบ เอาไว้เข้าป่าเข้าดง เอาไว้ฟันไม้นะ เปิดป่าอะไรพวกนี้นะครับ พวกป่าแรงๆ ป่าอาถรรพ์อะไรพวกนี้นะครับเนี่ย มีดอย่างนี้จะเหมาะนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันใหญ่ไปเขาก็จะมาเอาเล่มลักษณะนี้ครับ แต่บางท่านก็ว่ามันใหญ่ไปนะครับ <laughs> เนี่ย เล่มอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเขาก็ มาใช้มีดเล็กกันนะครับ มีดประมาณไซส์9นิ้วนะครับเนี่ย นะครับ ความยาวความอะไรเงี้ยประมาณ9นิ้วนะครับเล่มเนี้ย9นิ้ว10นิ้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นลาย เล็บจิกนะครับเนี่ย แต่เล่มนี้สวยนะครับ มันดู กระทัดรัดน่าใช้นะครับ เนี่ยครับ กำลังดีนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเชือกด้ายสายสิญจน์อะไรพวกนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นหมุดไม้นะครับ ตอกไว้นะครับ เชื่อมไว้นะครับ รวมๆแล้วดูโอเคครับเล่มนี้สวยงามครับ ก็เคยมีหลวงพี่ท่านหนึ่งท่านก็มาเช่าไปนะครับ เช่าไป จริงๆเล่มนั้นผมปล่อยประมาณ10,000นะ แต่ว่าเห็นหลวงพี่ท่านบอกว่า เอาไปช่วยคนนะครับ เอาไปเวลาไปธุดงค์ไปช่วยชาวเขาชาวดอยอะไรเวลาโดนของโดนอะไรเงี้ยหรือว่าโดนผีป่ารังควานนะ ผมก็เลยลดไปให้ อยู่เท่าไหร่นะ 8,000 9,000 นะครับ <laughs> ก็ไม่ได้เอากำไรเยอะนะครับ เล่มนั้นนะครับ นานแล้วนะครับ เล่มนั้นเคย มีหลวงพี่ท่าน เช่าไปนะครับ พอดีเล่มนั้นมันก็เป็นเล่มที่ สวยนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่กับผมแล้วนะครับตอนนี้ หลวงพ่อรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวนี้ก็มีคน นิยมเยอะขึ้นนะครับ แต่เมื่อก่อนคนไม่ค่อยรู้นะครับ เล่นแต่หลวงพ่อเดิมกัน เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนเก็บหลวงพ่อรุ่งนะครับ แต่ว่าหลวงพ่อรุ่งอ่ะเล่มสวยๆมันหายากนะครับ ไม่ค่อยจะมีนะครับ นานๆจะเจอทีนะครับ เล่มสวยๆหลวงพ่อรุ่งเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเล่มนี้ก็ด้วยนะครับเนี่ยเล่มนี้ก็ เนี่ยนะครับ แต่เล่มนี้เป็นด้ามเขาควายนะครับเนี่ย นี่นะครับ เล่มนี้ก็สวยนะครับเนี่ย เป็นมีดทรงกริชนะครับเนี่ย หลวงพ่อรุ่งก็จะราคาเบากว่าหลวงพ่อเดิมนะครับแต่ว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเดิมท่านก็ไปต่อวิชามาจากหลวงพ่อรุ่งนี่แหละครับพอดีท่านเป็นเครือญาติกันด้วยนะครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ แต่ผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นสามร่องเลือดนะครับเนี่ย ขูดนะครับ หลวงพ่อรุ่งนั้นก็เป็นพระ เก่งนะครับแต่ว่าเก่งเงียบนะท่าน <laughs> สร้างมีดไว้ให้ลูกหลานคนไทยใช้นะครับหรือว่าคนที่ศรัทธานะครับเนี่ย มีดท่านก็จะมีน้อยนะครับแล้วก็หาสวยๆยากนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบ เป็นมีดเป็นมีดหมอทรงปืนหรือว่าอะไรเงี้ยหาสวยๆยากนะครับ แต่ของหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะสวยนะครับ สวยกว่านะครับ ยุคแรกๆนี่ก็บางทีมันจะคล้ายๆกันเนาะ หลวงพ่อรุ่งกับหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับตัวของหลวงพ่อเดิมมันจะสวยกว่าถ้าเทียบกับเล่มนี้นะครับเนี่ย นี่ก็มีเดิมนะครับ นะครับหลวงพ่อเดิมก็จะ ปานีตกว่านะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นลายเสมาชายธงเหมือนกันเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นลายเสมาชายธงเหมือนกันนะครับแต่ก็จะดูเรียบๆง่ายๆนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับของพ่อเดิมก็จะดู ปานีตกว่านะครับ เนี่ย นี่ก็เป็นไซส์มีดพกแล้วอันนี้ เล่มนี้สวยมากนะครับได้เป็นทั้ง ตะกรุดแล้วก็ใบมีดนี่เป็นแบบมีดหมอนะครับอันนี้ของหลวงพ่อเดิมนะครับ เนี่ยคลาสสิกมากเลยนะครับเล่มนี้ เนี่ยมาดูเทียบกันนะครับ มีดพ่อรุ่งก็ มีหลายอย่างนะครับ นี่นะครับ แต่สวยนะครับรวมๆแล้วเล่มนี้ดูเจ้าของเก่าเขา พันเชือกมาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเหมือนเป็นเชือกด้ายสายสิญจน์นะครับเนี่ย ไม้นี่เป็นไม้สักนะครับเนี่ยฝักเนี่ย ฝักเป็นไม้สักนะครับ ก็เป็น ต้นตำรับนะครับในการสร้าง มีดหมออะไรเงี้ยนะครับเนี่ยหลวงพ่อเดิมท่านเห็นหลวงพ่อรุ่ง สร้างอยู่ที่วัดนะครับหลวงพ่อรุ่งท่านสร้างมาก่อนนะครับช่วงนั้นหลวงพ่อเดิมท่านก็ศึกษาความรู้พอดีนะครับ ท่านก็หยุดการเทศนะครับ ใครนิมนต์ไปเทศที่ไหนท่านก็จะให้ลูกศิษย์ไปแทนท่านก็ สอนตัวเองฝึกหาวิชาความรู้นะครับฝึก ขัดเกลาจิตใจตัวเองนะครับวิชาอาคมความรู้ต่างๆนะครับท่านก็เรียนนะครับแล้วก็ช่วยคนนะครับผม มันก็ ทำให้ท่าน เก่งมา จนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวความ พุทธคุณ วิชาอาคมของท่านนะครับการที่ท่านทำมีดหมอพระเหรียญเครื่องรางของท่านเนี่ยที่ท่านปลุกเสกบรรจุฤทธิ์ไว้ให้เนี่ย จะเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าเป็นเรื่องเล่าแบบไม่รู้จบนะ <laughs> ของหลวงพ่อเดิมเนี่ยเพราะว่าท่าน มัวแต่ไปสอนคนอื่นท่านบอกไม่ได้สอนตัวเองเลยนะครับท่านหลังจากนั้นมาท่านก็ไม่ค่อยได้เทศนะครับแล้วก็ฝึกจิตภาวนาไปธุดงค์บ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับจนท่านสำเร็จ ภูมิจิตภูมิธรรมขั้นสูงนะครับเป็นพระที่มีฌานสมาบัติรูปหนึ่งนะครับสูงมากเลยนะครับ แล้วก็ได้รับการถ่ายทอดวิชามีดหมอนะครับจากหลวงพ่อรุ่งด้วยนะครับหลวงพ่อรุ่งท่านก็เป็นพระธุดงค์มาก่อนนะครับ ท่านก็ไปธุดงค์ไปเรื่อยนะครับก่อนที่จะมาตั้งวัดหนองสีนวลนะครับ อันนี้เป็นมีดทรงเดือยไก่นะครับเนี่ยอันนี้บางท่านก็ดูเป็นหลวงพ่อรุ่งนะบางท่านก็ดูเป็นสายเขาอ้อนะครับ แต่ผมดูแล้วมันก็ดูก้ำกึ่งจริงนะเล่มนี้นะครับแต่ว่าผมถามมาจากเจ้าของเก่าเขาแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาได้มาจากทางใต้นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ เพราะเขามีดหลวงพ่อรุ่งพระเดิมมันกระจายไปทั่วประเทศนะครับอาจจะไปอยู่ที่นู่นก็ได้นะบางทีไปอยู่ เกือบติดประเทศลาวอ่ะแถวอะไรหนองคายอะไรเนี่ยแถวอุดรอะไรพวกนั้นนะครับ ก็มีนะไปทั่วนะครับมีด <laughs> พระเดิมพระรุ่งเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับแต่ว่าเจ้าของพี่ที่ผมได้ต่อมาเนี่ยเขาจากเล่มนี้อันนี้ก็เป็นด้ามเป็นเขากวางนะครับเนี่ย เขาได้มา ทางใต้นะครับเขาบอกเป็นสายเขาอ้อนะครับเนี่ย แต่ก็บางท่านก็ดูเป็นหลวงพ่อรุ่งนะ มันก็เลยดูคลุมเครือนะบางท่าน <laughs> แต่ดูแล้วก็เป็นมีดหมอมีดอาคมมาแหละครับเนี่ย นะครับผม อันนี้เป็นทรงปืนนะครับเขาเรียกมีดทรงเดไก่นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นงานรัดหวายนะครับเนี่ยงานโบราณนะครับ นี่นะครับ ก็ค่อยๆเอามาให้ดูนะครับ ท่านจะได้เกิดภาพจำ แบบนี้ก็มีนะครับเนี่ย เป็นแต่อันนี้เล่มนี้เป็นทรงพระขันนะครับเนี่ย มีชาวบ้านนะครับศิลป์ชาวบ้านเนี่ยครับ จะมีการลงรักถักเชือกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นมีดที่พุทธคุณใช้ได้เหมือนหลวงพ่อเดิมมาแหละครับนะครับผมแต่ถ้าด้านเรื่องมหาปราบอะไรพวกนี้ก็จะเด่นเหมือนกันนะครับเนี่ยหลวงพ่อรุ่งนะครับ เพราะว่าท่านก็เป็นพระ คือคนที่หนองสีนวลจะรู้ดีนะครับหลวงพ่อรุ่งเก่งจริงนะครับแต่เงียบนะครับหลวงพ่อเดิมก็เก่งประจักษ์จริงแจ้ง แก่คนทั่วไปนะครับ เป็นที่เลื่องลือนะครับ นะครับแล้วท่านก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยนะครับหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมนะครับแต่หลวงพ่อรุ่งรู้สึกจะบวชกว่านะบวชก่อนนะครับบวชเร็วกว่านะครับ แต่มีดพ่อรุ่งนี้ก็น่าเก็บนะครับ ก็เป็นมีด พี่น้องนะครับ หลวงพ่อรุ่งพ่อเดิมกันเป็นมีด ลูกพี่ลูกน้องนะครับ ท่านเป็นญาติกันด้วยนะครับ คือแม่ของหลวงพ่อเดิมกับแม่หลวงพ่อรุ่งเป็นพี่น้องกันนะครับ ผม เป็นทางสายเลือดทางเครือญาตินะครับ นี่นะครับ เล่มคลิปนี้ก็เอาเล่มนี้มาให้ทุกท่านดูนะครับเนี่ยมันก็เป็นมีดที่ สวยนะครับดูง่ายนะครับเพราะว่าเป็นลายเสมาชายธงอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยจะเป็นหลวงพ่อรุ่งนะครับแล้วเหล็กดีมากด้วยนะครับแข็งแกร่งนะครับ ดูแล้วเป็นเหล็กตีนะครับเนี่ยพวกเหล็กตะปู เหล็ก ตะปูสังฆวานอนตะปูยึดโบสถ์เหล็กเก่าๆอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย จับดูนี่รู้เลยครับไม่ใช่เหล็กโรงงานไม่ใช่เหล็กรุ่นใหม่นะครับ อย่าง เล่มนี้นะครับเนี่ย เล่มนี้นะครับ กับเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าเทียบกันนะครับ เล่มนี้จะดูใหม่กว่านะครับเป็นเหล็กขาวเหล็กเขาเรียกว่าเป็นเหล็กรุ่นใหม่นะครับเนี่ย จะเป็นเรียกว่าเหล็กยุคอุตสาหกรรมแล้วก็ได้นะครับเนี่ยพวกเนี้ย นะครับเนี่ยที่มาทำนะครับแต่เนี้ยเป็นเหล็กเก่านะครับเก่ามากเลยเหล็กรุ่นเก่าพวกนี้จะแข็งนะครับ เพราะมันเกิดจากการตีทุบตีรีดนะครับแต่ถ้าเป็นเหล็กโรงงานแผ่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขามาทำนะครับ เนี่ยทำมีดทรงพระขันทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย บางคนดูไม่เป็นก็นึกว่าจะ ไม่ใช่หลวงพ่อรุ่งไม่ใช่หลวงพ่อเดิมอะไรแต่จริงๆมันมีนะครับแต่เป็นมีดศิลป์ชาวบ้านนะครับเนี่ยผมเก็บมีดทุกรูปแบบนะครับ <laughs> บางทีเป็นมีดมีตาเต่ามาก็มีนะครับเป็นของทางลำปางอ่ะออกจากเตาของช่างที่จังหวัดลำปางแล้วก็มีตอกลายเป็นหลวงพ่อเดิมเลยอย่างนี้ก็มีนะครับ คือคนเขาซื้อมีดมาหรือว่าเขาได้มีดมาอย่างเงี้ยบางทีเขาให้ช่าง ที่ตาคีครับตอก นะครับ แล้วก็มาให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกก็มีนะครับหรือว่ามีดที่ทางวัดสั่งมาเอง สั่งแบบจัดทำนะครับแล้วก็ให้คนมาบูชาอย่างเงี้ยก็มีนะครับ มีหลายแบบมากเลยนะครับแต่ว่าเหล็กอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยจะแข็งมากเลยนะครับ แข็งแกร่งสวยนะครับแล้วก็มีความคมนะครับมีดหลวงพ่อรุ่งนี้จำไว้เลยนะครับจะคมนะครับ แต่บางคนก็ไปแบบ รับไม่ให้มันคมนะครับเพราะว่ากลัวมันบาดมือนะเพราะมีดหมอ หลวงพ่อรุ่งเนี่ยถ้าให้บาดมือนี่ไม่ค่อยดีนะครับมันจะ แผลไม่ค่อยหายนะครับแต่ถ้าเป็นหลวงพ่อเดิมเนี่ยบางทีโดนบาดโดนอะไรอย่างเงี้ยก็มีวิธีรักษานะเอาใบมีดล้างทำน้ำมนต์แล้วก็แก้อาถรรพ์นะครับแต่หลวงพ่อรุ่งนี่ ทางที่ดีอย่าให้โดนบาดนะครับ <coughs> ไม่ผมเก็บมีดมายังไม่รู้นะครับมีดหลวงพ่อรุ่งเนี่ยถ้าโดนบาดให้แก้ไงนะครับไม่ค่อยมีปรากฏนะครับ แต่ก็เข้าใจว่า เหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับคือเอาน้ำล้างใบมีดหรือว่าฝนนะครับฝนเอาตรงไม้นะครับ เอาน้ำล้างที่ด้ามมีดนะครับฝนอะไรเงี้ยแล้วก็ขอกับหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งอะไรเงี้ยขอให้ล้างอาถรรพ์นะครับเวลาโดนมีดบาดมีดหมอของท่านบาดนะครับล้างอาถรรพ์ไปนะครับใครโดนแทงพวกนิ้วเหนียวนี่เข้าหมดนะครับเนี่ยแทงเข้าไปเนี่ยปักนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับเอาไปห้ามไปแทงใครแล้วก็มีดพ่อรุ่งเนี่ยครับห้ามเอาไปชี้หน้าใครอย่างงี้นะครับเนี่ย มันไม่ดีนะครับถ้าคนขวัญอ่อนนะครับจิตตกหรือว่าดวงตกเนี่ยมันจะดวงซวยทันทีนะครับมีดพ่อรุ่งเนี่ยห้ามไปชี้หน้าคนอย่างนี้นะครับ ชี้ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ดีนะครับ เราพวกนี้มันเป็น เขาเรียกมันเป็นเหล็กอาถรรพ์ด้วยนะครับเนี่ยพวกนี้มันมีความเฮี้ยนความอะไรอยู่ในตัวนะครับ เอาไปชี้หน้ากันอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ดีนะครับอย่า เขาเรียกว่าอย่าทำเลยนะครับ <laughs> ถ้าใครมีนะครับ แต่มีดพ่อรุ่งนี่ก็ไม่ค่อยแพงนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มแพงแล้วแหละนะครับถ้าเล่มไหนสวยๆเนี่ยก็ มีราคานะครับ อย่างเล่มนี้ผมเช่ามาเนี่ยได้มาจากตามบ้านเลยนะครับเนี่ย พี่คนนี้นะครับ แกชื่อพี่ตั้มนะครับที่ผมรู้จักเนี่ย <laughs> แกไปเช่าไปเหมาของตามบ้านมานะครับ เพื่อนรุ่นพี่ผมอะเขารุ่นพี่ผู้หญิง ที่ไปเปิดแผงพระด้วยกันนะครับเขาเห็นพี่ตั้มเนี่ยพี่คนนี้ที่ผมได้มีดหมอจากพี่ตั้มคนนี้นะครับแกได้เหรียญลูกเสือชาวบ้านมานะครับเป็นเหรียญพระหรือเหรียญอะไรผมไม่แน่ใจนะแกบอกว่า มีคนเอาเหรียญเนี่ยของแก4เหรียญนะครับเอาไปขายต่อนะครับแกขายไปเหรียญรวมๆแล้ว500 บาทเอง5เหรียญ นะครับเหรียญละ100แต่คนเอาไปขายต่อที่ร้านทองแล้วได้ เหรียญละ120,000อะทุกท่านคิดดูอะ มันเป็นทองคำแท้นะครับเหรียญนั้นน่ะ <laughs> มันคือเหรียญพระหรือว่าเหรียญอะไรรุ่นไหนดูนะครับผมก็โอ้เสียดายพี่เสียดายแทนพี่เขาเลยนะครับแต่พี่เขายังไม่รู้นะยังไม่มีคนบอกพี่เขาแต่ว่าพี่ที่อยู่ข้างๆพี่ผู้หญิงที่รู้จักกันนะครับแกมาเล่าให้ฟังคือแกตกเขาเรียกว่าไม่ได้ตกถ้าภาษานั้นเขาเรียกว่าตกควายนะคือแบบเสียรู้อะไรเงี้ยแต่จริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะครับทุกท่านอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะครับเพราะว่าทางใครทางมันมุมใครมุมมันนะครับ อย่างผมอย่างเงี้ย มีคนเอาพระสมเด็จผมไปขายอย่างเงี้ย หรือว่าเอาพระโบราณอะไรผมไปขายต่อเนี่ยบางทีเขาไปปล่อยต่อได้500,000นะครับแล้วเขาคนที่เขามาเช่า500,000เขาไปปล่อยต่อได้3 ล้านแล้วก็มีคนมาเล่าผมฟังเงี้ยหรือบางทีแบบพี่คนที่เขาขายพระไปเนี่ยเขาเช่าจากผมไปหลักร้อยเนี่ยเขาไปปล่อยหลักแสนเนี่ยนะครับ เขาก็มาเล่าให้ฟังผมก็ตกใจเหมือนกันนะผมก็ไม่มีมุมไม่รู้นะถ้าอยู่กับผมมันก็ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรให้ไปอยู่กับพี่เขาแหละดีแล้วนะครับบางทีมันก็ มันแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาคนเนาะบางทีปล่อยพระได้เนี่ยนะครับ แรกๆผมก็ ไม่เอาไม่ได้แล้วต้องแน่นแล้วแต่ว่าเรื่องพวกนี้ทุกท่านอย่าไปซีเรียสนะผมก็เคยโดนมีเหตุการณ์นี้เหมือนกันมีคนเอาพระผมไปปล่อยได้เฉียดล้านอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงนั้น รู้สึกจะเป็น พระกุ พระรอดกุประตูลี้นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ย คนที่นั่นเองเขายังไม่มีเลยนะครับคนที่ประตูลี้ที่ลำพูนเนี่ยเป็นพิมพ์หน้ายักษ์หรืออะไรทั้งอย่างนะ แกปล่อยไป500,000นะครับแต่ว่าช่วงนั้นบ้านแก กระจกแตกครับโรงงาน กิ่งแก้วมันระเบิดนะครับ ก็เลย แกก็ได้เงินจาก500,000มาซ่อมบ้านพอดีพอดีมันโดนแรงระเบิดบ้านแก ติดกับ ที่เกิดเหตุประมาณ100 เมตรเองมั้งครับหรือว่า1 กิโลอ่ะ มันรัศมีมันโดนพอดีบึ้ม บ้านแกนี่กระจกแตก เกือบทุกบานแล้วแกก็เลยเอาเงิน500,000มาซ่อมพอดีมันจังหวะชีวิตคนพอดีนะพวกนี้ผมก็ <laughs> อาจจะเป็นบุญเก่าวาสนา มันพาส่งนะครับก็อย่าไปซีเรียสนะครับ แต่ถามว่าเราขาดทุนไหมแล้วก็ไม่ได้ขาดทุนหรอกเราก็เอากำไรบวกกำไรไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเขาก็ได้แบบได้เยอะกว่านะครับ <laughs> ทุกท่านก็อย่าไปเครียดเลยนะครับ <laughs> ผมก็เคยมีประสบการณ์อย่างนี้เหมือนกันเขาเรียกว่าตกควายนั่นแหละ <laughs> ถ้าเรียกแบบให้มันแบบเจ็บใจนะแต่ถ้ามองดูดีๆอยู่กับเราก็ไม่รู้ไงนะครับใครมันจะไปรู้พระแบบทุกอย่างทุกชนิดเนาะ ผมเองก็ยังไม่รู้เลยบางอย่างครับแต่มีคนเช่าไปอย่างเงี้ย มีหลายครั้งนะที่มีคนเช่าผมไปแล้วเอาไปปล่อยต่อได้เป็นแสนเป็นล้านเนี่ย บางคนก็กลับมาบอกบางคนก็ไม่มาบอกนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่คนนะครับผม อย่าไปซีเรียสนะครับ นี่นะครับดูสันมีดเนี่ยเล่มนี้นี่แข็งแรงมากนะครับคมด้วยนะครับมีดพวกนี้ นี่ก็เอามาให้ดูนะครับ เนี่ยมีดพวกนี้น่าเก็บนะครับเนี่ย พวกนี้ มีดทรงกิจมีดโบราณอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็นมีดทางเหนือเหมือนกันนะมีตาเต่าบางคนก็บอกว่าเป็นจักรนารายณ์นะครับเป็นยุคต้นๆเลยนะครับ <laughs> ก่อนที่จะเป็นลายจักรนารายณ์ที่ช่างสอนเอาไปทำนะครับเนี่ยยุคแรกก็จะเป็นเงี้ยแต่จริงๆแล้วบางทีมันเป็นตาเต่านะครับบางคนเขาเข้าใจผิดนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นมีดทางเหนือนะครับแต่ว่ามาให้หลวงพ่อรุ่งปลุกเสกนะครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกอะไรเงี้ยก็มีนะครับเนี่ย มีลักษณะเงี้ยเนี่ยเขาก็มาตอกลายเพิ่มนะครับเนี่ยเห็นไหม ปกติพวกมีดตาเต่ามันก็จะมีโค้ดมีอะไรเงี้ยนะครับ มันจะไม่ค่อยมีลายเงี้ยนะเห็นไหมก็มีรอยช่างที่นครสวรรค์นะครับที่ตาคีนะครับเขาก็มา ตอกเพิ่มนะครับดุลเป็นลายนะครับ เหมือนเล่มเนี้ยนะครับเนี่ย มันก็เป็นมีดธรรมดานะเขาก็แบบอยากให้รู้ว่าเป็นมีดหมอของใครอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็มา เห็นไหมเขาก็จะมาให้ตอกลายนะครับเนี่ย เป็นหลวงพ่อเดิม ยุคต้นบ้างเอ้ยเป็นมีดศิลป์ชาวบ้านไม่ใช่ยุคต้นนะ มีดศิลป์ชาวบ้านหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ทำนะเพราะว่า ถ้าเป็นมีดด้ามงาฝักงาอะไรเงี้ยมันแพงนะครับชาวบ้านไม่มีปัญญาซื้อหรอกบางทีเขาก็ทำมีดกันเองแล้วไปให้หลวงพ่อปลุกเสกอะไรเงี้ยนะครับ มีเยอะแยะนะครับ แล้วไม่เก๊ด้วยนะครับของพวกนี้นะครับเก็บได้เลยนะครับพวกมีดด้ามงาฝักงาเนี่ยบางที มันเก๊ซะจนโหดูยากเลยนะครับทุกวันเนี้ยเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วยังดูง่ายนะครับทุกวันนี้นี่บางทีก็ผมก็ยอมรับนะว่า งานเก๊เกรดเอนี่มันไปไกลจริงๆนะครับ <laughs> ก็ให้ระวังกันไว้นะครับ ดูดีๆนะครับ แล้วก็ ทางที่ดีก็ดูคลิปผมบ่อยๆก็ได้นะครับแต่ถ้าสงสัยหรือว่าอะไรเงี้ยก็ เข้ามาทักคุยกันได้นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ผมรับประกันแท้เก๊อะไรเงี้ยผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับพวกคุณนะ หรือว่ากับทุกท่านนะครับที่เข้ามาถามครับ ก็ผมก็จะไม่ตอบแล้วกันนะครับหลังๆมาผมรู้สึกว่าเริ่มมีปัญหาเยอะนะครับ แรกๆผมก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกบางคนเขากำลังซื้อขายกันนะครับ ผมไปบอกเก๊อย่างเงี้ยโอ้เขาก็เสียหายนะครับ เขาฟ้องผมกลับมานี่ยับเลยนะครับผมไม่มีปัญญาชดใช้หรอกครับนะครับถ้าซื้อแบบขายก็หลักแสนด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะครับ เขาแจ้งมาเนี่ยผมเสียหายยับนะครับผมก็เลยว่าจะไม่ตอบแล้วนะครับพยายามให้ดูท่านดูคลิปผมบ่อยๆนะครับหรือว่าสงสัยว่ามันเป็นศิลป์ของช่างคนไหนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุยกันได้นะครับแต่ให้ผมรับประกันเก๊แท้เนี่ย นะครับรู้มาถามผมเนี่ยผมก็จะไม่ตอบแล้วนะครับ ก็จะพูดเป็นเชิงให้ความรู้ซะมากกว่านะครับหรือว่าใครที่จะมาติดต่อสอบถามนะครับ อยากจะมาเช่ามีดจากผมหรือว่ามาขอแบ่งนะครับหรือว่า มาคุยมาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ ทักมาที่ LINE นะครับผมก็จะเด้ง LINE ไว้ให้ต้นคลิปกับท้ายคลิปนะครับแล้วก็มีเบอร์โทรผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางคนก็ยังมาถามผมที่คอมเมนต์ว่าติดต่อได้ทางไหนบ้างนะครับทาง LINE ทางอะไรเงี้ยหรือว่าบางท่านอาจจะไม่เห็นหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมไม่ได้ลง ไว้นะครับเพราะว่า ไม่ได้สนใจว่าจะมาคุยอะไรกับทุกท่านอย่างนี้นะแต่ว่าพอทำคลิปไปเรื่อยๆมีคนอยากคุยเยอะนะผมก็เลย ส่ง ID Line แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ผมไว้ให้นะครับถ้าใครอยากคุยหรือว่าอะไรอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับบางท่านก็มีประสบการณ์นะครับเอามาคุยผมก็มาแชร์ทุกท่านฟังนะครับถ้าผมว่างๆก็จะทำคลิปให้นะครับแต่ถ้าผมไม่ว่าง ก็ไม่ได้ทำนะครับช่วงนี้ผมก็ ไม่ค่อยว่างนะครับ ไม่ว่างเลยช่วงนี้นะครับ <laughs> ภารกิจเยอะมากนะครับ วันวันนึงแบบ ผมแทบจะจริงๆผมอยากทำคลิปทุกวันนะครับแต่ว่า มันแค่ออกไปข้างนอกกินข้าวบ้างทำนู่นทำนี่บ้างวันวันนึงมันก็หมดแล้วครับใช้เวลาวันนึง แบบมันวันวันนึงนี่ก็ใช้เวลาทำอะไรแบบนิดเดียวมันก็หมดวันแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ ไปมากเลยนะครับช่วงนี้นะครับ เนี่ยนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับจะมาให้ทุกท่านดูนะครับเนี่ยเขาเรียกลายเสมาชายธงนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ อันนี้3ร่องเลือดเลยนะเนี่ยนะครับ <laughs> รอยเขาขูดไว้นะครับฟืดฟืดเนี่ยนะครับ ก็เป็นงานหลวงพ่อรุ่งนะครับ พวกช่างชาวบ้านอะไรพวกนี้นะครับ มีหลายแบบนะครับมีด แต่อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็เล่มนี้นะครับ มีหลายแบบหลายทรงเหลือเกินนะครับ <laughs> นี่แบบนี้ก็มีนะครับ เนี่ยครับ เป็นลายคลื่นอย่างเงี้ยไปนะครับลายเล็บจิก เป็นเปลวขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ เดี๋ยวไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆเด็ดๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาให้ทุกท่านดูนะครับ หรือว่าเป็นความรู้อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมาแชร์ทุกท่านฟังนะครับ หลักๆก็อยากให้ทุกท่านจำลายแบบนี้ไว้นะครับเนี่ย เนี่ยพวกลายเปลวเพลิงพวกอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย นะครับ หรือว่าลายเสมาชายธงนะครับเนี่ย ครับบางเล่มก็จะมีฝังตะกรุดนะบางเล่มก็ไม่มีนะครับ เนี่ยนะครับครับลาไปด้วยมีด2เล่มนี้แล้วกันนะครับเนี่ยนะครับเป็นมีด ยุคแบบมีดพกใหญ่นะครับเนี่ยเล่มนี้ก็ใหญ่ๆหน่อยผมยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับนะเนี่ย นี่ก็เป็นมีดพกนะครับ ไซส์ยุคกลางๆนะครับลงมา เนี่ยนะครับเห็นไหมเป็นลายเปลวเพลิงเนี่ยเป็นลายเสมาชายธงนะครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นลายเล็บจิก เนี่ยตรงโคนเนี่ยจะเป็นลายเล็บจิกเห็นไหม ตรงโคนตรงกันมีดเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นเหมือนกันเห็นไหมแถวเนี้ยแถวล่างนะมันจะเป็นลายเล็บจิกเห็นไหม เล่มนี้ก็ด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ นี่นะครับเห็นไหม พวกอลูมิเนียมเงินปินโตนะครับ <laughs> ชอบคำนี้เลย เงินปินโตนะครับ ครับลาไปด้วยเนี่ยนะครับ สองเล่มนี้นะครับท่านใดก็อยู่ทั้งโลกก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทั้งโลกนะครับท่านใดอยู่ทางธรรมขอให้เจริญรุ่งเรืองทางธรรมนะครับ ขอให้รอดพ้นรอดภัยนะครับสิ่งเลวร้ายก็ขอให้มันสะท้อนออกไปนะครับดุจมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับสิ่งดีๆก็เข้ามาสิ่งไม่ดีก็ออกไปนะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับไปเจอกันใหม่ข้างหน้านะครับ สวัสดีครับ